สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อาหารแพะครับ ฟาร์มแพะจิรติกุลฟาร์มแพะ Official แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย อาหารเย็น อาหารเช้ารอบหนึ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาหารเย็น ฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับ สมาชิก ก็ไม่เยอะไม่มากนะครับ ตรงนี้ก็นะครับอาหารแล้วก็ให้เขากินแบบสบายๆนะครับ ตามที่เรามีพอที่จะมีพื้นที่ให้เขากินได้นะครับ ส่วนของ ข่าวคราวนะครับ ข่าวในวงการแพะนะครับ จังหวัดเลยนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงแพะ สมาชิกในกลุ่มต่างๆที่เลี้ยงแพะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฟาร์มแพะที่เกิดขึ้นในเขตจังหวัดเลยส่วนหนึ่ง แล้วก็พี่น้องที่ประกอบอาชีพเลี้ยงแพะทั่วประเทศนะครับ ข่าวคราวต่างๆที่มีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับ ช่วงนี้ ได้รับความสนใจจากพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของตลาดนัดแพะ ฝากสมาชิกนะครับที่กำลังติดตามคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกพื้นที่จังหวัดเลย แล้วก็ทั้งพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ ท่านที่มีตลาดนัดแพะนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แจ้งข่าวไปยังเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังติดตามคลิปนี้อยู่ ว่ามีตลาดนัดแพะที่ไหนบ้างนะครับ พอที่จะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ไปติดตามดูสถานการณ์แต่ละ ตลาดนะครับ ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันหรือว่าพบปะ กับ กลุ่มเกษตรกรที่จะเลี้ยงแพะนะครับ หรือว่าแบ่งปันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แบ่งปันแพะขุน หรือว่า ท่านที่กำลังมองหา แพะที่กำลังท้องนะครับกำลัง ให้ลูกนะครับ แพะสาวหรือว่าแพะขุนที่กำลังคิดว่าจะนำไป ต่อยอดสายพันธุ์ต่อนะครับ ขยายสายพันธุ์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป เป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนบ้างที่กำลังติดตามรับชมอยู่ เอฟ ซี จากจังหวัดน่านจาก เชียงใหม่เพชรบูรณ์นครสวรรค์เพชรบูรณ์ ลพบุรีนะครับ สระบุรีทางโคราชนะครับ ทั้งอีสานตอนล่างด้วยนะครับ ทางสุรินทร์ศรีสะเกษเพชรบูรณ์ บุรีรัมย์นะครับ พื้นที่ทาง อุบลราชธานีนะครับ นครพนมนะสกลนครบึงกาฬ หนองคายอุดรธานีทางหนองบัวลำพูนะครับกาฬสินธุ์สารคาม นะครับหลายๆพื้นที่ที่กำลังเลี้ยงแพะแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาร่วมชมตลาดนัดแพะในเขตจังหวัดเลยนะครับ ก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวก็จะแจ้งให้ท่านทราบ นะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ฝากสำหรับทุกท่านไปด้วยกันแล้วกันสำหรับท่านที่กำลังอยากจะติดตามข่าวคราว แล้วก็ต้องการที่จะ เพื่อนๆที่กำลัง มองหาตลาดนัดใกล้บ้านนะครับหรือว่าสอบถามข่าวคราวตลาดนัดในแต่ละพื้นที่ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลายๆท่านหลายๆฟาร์มอยากจะมามีส่วนร่วมนะครับ เยี่ยมชมตลาดนัดแพะนะครับก็จะแจ้งให้ท่านทราบนะครับในโอกาสดีๆในโอกาสหน้า นะครับมีโอกาสได้มาเจอเจอกันแน่นอนนะครับในพื้นที่จังหวัดเลยคงจะไม่ใช่ที่จะต้องมีตลาดนัดเพียงช่วงระยะ อาจจะมีระยะห่างบ้างนะครับแต่ว่าคงจะมีตลาดนัดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับติดตามรับชม Subscribe ติดตามช่องนะครับกดกระดิ่งช่องที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจกันตลอดนะครับพื้นที่ไหนบ้างแล้วก็ท่านที่สนใจที่จะ ร่วม นะครับแบ่งปันความรู้นะครับติดต่อมาที่ช่องเรานะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ เพื่อนๆสมาชิกที่จะสอบถามติดต่อหรือว่าติดต่อทางเฟซเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนะครับการแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับแล้วก็จิรติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับ การแสงทองมีเดีย Channel ครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ วันนี้นะครับข่าวคราว หรือว่าความเคลื่อนไหวของตลาดนัดนะครับก็คงจะแจ้งให้ท่านทราบเป็นระยะระยะ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ข่าวคราวตรงนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าท่านที่กำลัง อยากจะเข้าร่วมชมความเคลื่อนไหวสถานการณ์หรือว่าบรรยากาศใน ตลาดนะครับอย่างเช่นที่จะเกิดขึ้นในโอกาสหน้าก็คงจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมด้วยกัน นะครับทีมงานของเราวันนี้แสงทองมีเดีย ขอบคุณนะครับทุกๆท่านและก็เพื่อนๆที่ให้กำลังใจติดตามรับชมคลิปทางช่องของเรานะครับ พื้นฐานสำหรับความรู้องค์ประกอบที่ท่านจะสามารถที่จะ เลี้ยงแพะหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆที่ท่านจะสามารถนะครับ เข้าไปแบ่งปันความรู้หรือว่าติดตามความรู้ในช่องของเราตามที่ เราได้แจ้งนะครับถึง การที่จะต้องศึกษาเรื่องวิธีการเลี้ยงแพะนะครับหรือว่าการคัดเลือกสายพันธุ์แนวทางที่เราจะเลี้ยงแพะเพื่อ อะไรนะครับ ความรู้แบ่งปันพร้อมที่จะให้กับสมาชิกทุกๆท่านได้มีโอกาสได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชม เยี่ยมชม แล้วก็ แบ่งปันความรู้นะครับสำหรับเพื่อนๆวันนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศฟาร์มแพะเล็กๆอีกฟาร์มหนึ่ง จิรติกุลฟาร์มแพะ Official ทางศรีสงครามวังสะพุง จังหวัดเลยครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้า มีความสุขทุกท่านนะครับติดตามขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ